ค่ะวันนี้เรามาอัปเดตนะคะว่าเวลาตอนนั้นนะที่เราฉีดยาแปลงแม่พันธุ์นะคะ ว่าผลเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ะก่อนที่เราจะไปดูน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อไปจ้า แปลงแม่พันธุ์ที่เจ๊มาฉีดวันนั้นนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตายแบบสนิทเลยค่ะทุกคน เอ่อภูมิใจในฝีมือตัวเองเหมือนกันนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ทุกคนตายหมดเลย แต่อีตรงนู้นน่ะเรายังไม่ได้ฉีดนะคะ เพราะว่าตอนนั้นฝนมาเนาะแล้วเราก็งานเยอะนะคะ งานเยอะมากตั้งแต่เช้านะคะ เราก็เลยอ่าต้องแบ่งเวลาให้กับงานนะคะ ก็เลยไม่มีเวลามาฉีดตรงนั้นเลยนะคะ คือในตอนนี้นะคะว่าเมื่อก่อนนะที่เราก่อนที่เราจะมาฉีดนะคะ จะเนี่ยสูงประมาณนี้เลยนะคะ แค่เอวแค่อกนะคะ อันเนี้ยตายสนิทเลยจ้า อันนี้เป็นฝีมือเจเองนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ว้าวนะคะ ทุกคน ค่ะคลิปนี้ก็ มาอัปเดตนะคะว่าฉีดยาเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คืออันเนี้ย ผลก็จะเป็นแบบที่เราเห็นกันนะคะ ทุกคนเห็นไหมทุกอย่างโล่งไปหมดเลยจ้า อืม เยี่ยมจ้ะ ค่ะทุกคนนะคะก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย